นะฮะ อ่านงี้ไหมเนี่ยคลีโอพัตรานะครับ ก็ skill นะครับ เอา skill ก่อนนะ ข้างล่างสีเขียวๆเนี่ยฮะ เมื่อถึงพื้นที่ของตัวเองนะฮะ จะสร้าง landmark หรือหากตก landmark ตัวเอง 80% ดึง ฝั่งฝ่ายตรงข้ามนะครับ 4 ช่องนะครับ ก็เป็นดึง 4 ช่องเองครับ ตก landmark นะ ประมาณนั้นนะ ยัง landmark ของฉัน ใช่ครับ ดึง 4 ช่องนะฮะ แล้วที่ก็เป็น เมื่อท่องเที่ยวนะครับ ก็ เหมือน skill แม่มดโจนออฟอาร์คนะฮะ แต่ 80% นะครับ สร้าง landmark นะฮะ หลังท่องเที่ยว นะครับ อันนี้ buff เดี๋ยวยังไม่รู้นะฮะ ต้องมาหาก่อนละกัน แต่ buff ที่ได้ยินคร่าวๆมานะฮะ ก็เป็นอะไรนะ เป็นบินนะครับ buff บิน 23% นะฮะ ถ้าไม่ผิดยังไงก็น่าจะใช่ครับ ก็เป็นตัวเดียวนะฮะ ก็วิธีหา นะครับ ก็จะได้ 300 เพชรนะ วิธีหาก็คือน่าจะเป็นแพ็คพรีเมียมครับ แล้วก็แพ็คพิเศษนะครับ สีทองนะ ผมไม่รู้ผมเหลือป่ะ ไม่รู้แพ็คพิเศษนะ นี่ครับ แล้วก็การ์ด B นะ B ของเนี่ย ของอีเวนต์นะครับ มารวมกัน เอาเฮ้ย แล้วมันหายไปอ่ะ แนะนำ อะไรวะ ก็เป็นการ์ด B อะฮะ แต่ผมจะ ลองเอามารวมดูนะครับ นี่นะครับ กล่องพรีเมียมน่าจะได้นะ แต่เต็มว่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์คลังก่อนนะ น่าจะเป็น B กับ B อะไรก็ได้นะฮะ ก็จะใส่ไป นะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เอา การ์ด A ยัดเลยแล้วกัน 10 ไปเลยนะครับ เปี้ยง ไม่10อีก โอ้โห การ์ด A เข้าไปฮะ เปี้ยง ครับ คือจะเคลียร์คลังมาด้วยนะ ไอ้เชี่ยไม่เต็มอีกเหรอวะ สัตว์ เวอร์วะ แค่การ์ด B นะ เอาสัก2ใบนะ อันนี้ใบ เอาลงมาดิ เนี่ยทีเดียวเต็มเลย ไม่เต็มอีก นะครับ ก็ทำอย่างนี้นะ แล้วก็รวมไป เพื่อเอาไว้รวมนะฮะ ที่บอกเมื่อกี้เป็นรวมนะ ผมว่าขายก่อนนะ ขายขายขาย ขายขาย นะครับขาย ขายนะครับโอ้นี้20ตรงนั้นเลย ขายไม่ได้นะครับ ได้10ใบเอาขายก่อนครับ ขายนะครับจะเหลือไว้อย่างละใบนะฮะ ขาย เปี้ยงเข้าไปครับ คราวนี้ก็ จะไปดูนะครับแพ็ค ที่เล่นครบรอบนะเล่นเก็บรอบครบรอบนะครับอันนี้เป็นแพ็คทองนะ ครับนึงฮะนี่ครับเป็นแพ็คทองนะ นี่ครับ ก็จะมีตามรูปภาพนะเป็นอัญมณีเป็นอะไรนะฮะกดทีละ200เพชรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ไงจะมากดนะ <laughs> เพราะเพชรเหลือน้อยมาก ไปดูการ์ด B นะฮะน่าจะได้มาแล้วแหละ การ์ด B ในอีเวนต์นะฮะ นี่นะครับภาพลวงตาน่าจะใช่นี้นะ นี่อีกใบนึงครับ มันมีกี่ชนิดวะอันนี้เซลลี่นะฮะยังไม่เปิด นะครับ โอ้ยให้มาเยอะเลยอะ อะไรวะเนี่ย ชื่อขึ้นด้วย นะครับ อันนี้เราก็จะไปรวมกันครับไปดูกัน กดรวมใช่ไหมอย่างนี้เปล่าวะ น่าจะอย่างนี้แหละครับ เราก็รวมไปนะฮะ เอ้ย เป็ด ไปนะฮะเปี้ยงให้ครับ รวมอย่างนี้มาวะใช่ครับเนี่ยมันจะขึ้นว่าอีเวนต์นะถ้าเราทำถูกนะครับ มาดูกันว่าจะได้เลขอะไรนะครับ ปิ้ง เลข4นะอันนี้น่าจะเป็นเลข4นะครับ รวมอีกหน่อยหนึ่งมันมีอยู่อะไหนวะ เอา นะครับอัปเกรดต่อครับ ใส่เข้าไปครับ เปี้ยงนะฮะ เอาหลายๆใบอ่ะอันนี้ใบนึง เอา A บวกยัดเลยแล้วกัน นะไม่ได้ใช้แล้ว เปี้ยงนะครับ เอารวมกัน2คู่นะครับ เมื่อกี้กูขายการ์ด B สักเกลี้ยงเลย เอานี่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย โอ้ยี่ห้า ยังไงวะมันสุ่มหรือว่ายังไงวะเนี่ย เอาจะไม่มีการ์ด B นะครับ ยัดไปเลย ปึ้ง 8อีกแล้วสัตว์เอ้ย ครับ เดี๋ยวเปิดแพ็คดองสักครู่ ก็ประมาณนี้นะฮะมันจะได้มานะ ตรงอัลบั้ม ใครยังไม่รู้ก็ลองดูครับ ว่ามันทำยังไงนะ ผมก็เพิ่งมาลองเล่นดูเนี่ยฮะ นี่อะไรวะเยอะแยะ โอ้ไม่มีแสงเลยครับ โหเชี่ยบีล้วนๆเลย <laughs> ให้กูมาได้ไงเอาเชอรี่เอาไปรวม น่าจะมีในแพ็คพรีเมียมเนี่ยนะฮะ แต่ผมไม่รู้ผมเหลือป่ะนะ แพ็คพรีเมียมนะครับ ไหนว่า มีแพ็คการ์ด S นะฮะ ลองเปิดดู แต่มีนะครับ ผมเคยเห็นคนเปิดได้อยู่นะ แพ็คธรรมดาเนี่ยนะ แต่ยังไม่เจอนะ น่าจะมี ครับ งั้นเราลองไปรวมกันก่อนครับ อัปเกรดนะครับ ปั๊บ มันต้องใช้ทองเยอะผมว่านะ <laughs> อีเวนต์ประมาณนี้นะ ไปใบ อุ้ยกดผิด นะครับ
คุณลุงคะ
โอ้แม่งไม่เต็มอีกไอ้สัส
บ้านยังไม่ค่อยดีเลย แถมกฐินแตก
เก็บการ์ดบีไว้รวมครับ
เลยทำให้พี่รามตกลงหาลำบาก
รวมไป ไปยังนะฮะ
กฐินเป็นห่วงพี่รามจังเลยค่ะ แต่กฐินสัญญา
มีอีกใบหนึ่งนะ
ไม่ว่ายังไง
เอาสักหน่อยฮะ
กฐินก็จะปกป้องพี่รามไป
ไปยังไง มา รวมกันอีก2รอบครับว่าจะได้อะไรนะ อันนี้ขึ้นบ้างนะนะ ก็ได้นะครับ ได้ เลข3มาแล้วครับเลข3เลข3ไอ้เชี่ยไม่มี A บวกมั้งเหรอวะ ฮะ ไอ้เหี้ยไป โอ้ยเลข4มาอีกแล้ว มันอัพได้ไหมเลข4 A กับ A นะผมลอง A กับ A บ้างนะ แต่ว่า
ไม่เห็นหรือไงรามเมาขนาดเนี้ย ฉันจะอยู่ดูแลรามที่นี่
อ่ะอันนี้มีหลายใบนะลองอันนี้ดู ยัดเข้าไปฮะ ยัดเข้าไปฮะ ไอ้ เมื่อกี้กูได้มาเยอะแยะไปไหนหมดวะ20 20อ่ะ ยัดเข้าไปฮะ โอ้เต็มเลยนะดีครับ อ่ะมารวมมั่งฮะว่าจะได้อะไรนะครับเพราะมันยังมีการ์ด A บวกพวกOC Oasis อีกนะฮะ ใส่เข้าไปครับ มีนะครับ ไป ดูว่าจะได้อะไรนะครับ เลข3นะครับ เลข3 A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  เรามาดูนะครับว่าเราคาดอะไรกันบ้างนะ จะได้หาถูกนะ ครับ
ราม ดีสิคะ ดูกันสิ
นี่นะครับ เราได้3กับ4มาแล้ว
เราอยู่กัน
ของการ์ด S นะฮะ แล้วก็ A บวกได้มาแล้วก็เหลือ A บวก1กับ2นะครับ อ่ะปะ เราจะไปลองรวมมาดูนะ ว่าจะได้ไหม นะครับ เปิดแพ็คดองก่อน มีไหมเนี่ย
นึกว่าผีบ้านผีเรือนที่ไหน
นี่อะไรวะเนี่ย
เป็นส่วนตัวบ้างไม่ได้หรือไง คิดว่าคงให้ไม่ได้ กรุณาออกไปด้วยค่ะ แต่รามเป็นคนบอกให้ฉัน อยู่กับเขาคืนนี้ ฉันให้คุณอยู่ที่นี่ไม่ได้ ออกไปจากชีวิตพี่รามซะ ฉันจะไม่ยอมให้คุณมาสู่ แล้วหาเรื่องหลอกใช้พี่รามให้จบไม่สิ้น
ก็ไม่เจอนะแพ็คธรรมดา
ใครหลอกใคร อยู่กับฉันรามมีแต่ได้กับได้
ยังไง
ฉันไม่ได้เอาแต่เกาะเขากินเหมือนเธอ
ไม่มีว่ะ
ฉันไม่เคยหวังอะไรจากพี่ราม ที่แต่งงานกันก็เพื่อรักษาสมบัติทุกอย่าง
ไม่เจออะไรวะเฮียจะหมดจะละ
ฉันรู้ไม่ทันเธอหรอก
ครับ
ก็ยอมพี่รามให้เงินมาช่วงนี้
ของสมบัตินี่ไม่ได้มาเปิดเลยนะ
ขอบอกอีกครั้ง เลิกยุ่งกับพี่รามเลิกหาข้ออ้างเรื่องงานมาทำให้เขาติดค้างคุณสักที รอให้เขาเป็นคนออกปากไล่เองอะ ไม่มีปัญญาจะทำให้เขาเจริญก้าวหน้า แล้วยังมีหน้ามาเป็นตัวถ่วงความเจริญเขาอีก ถึงยังไง ฉันก็คงไม่ทำให้เขาตกต่ำ
ก็ต้องไปลองรวมกันดูครับ
คุณกำลังจะทำให้เขาเป็นขี้ปากชาวบ้านแน่ ลืมเรื่องที่เคยนัดเจอกับท่านชายที่โรงแรมแล้วเหรอ
อย่างอื่นอัปเกรดก่อนนะครับ
ฉันกับท่านชายไม่เคยมีอะไรกัน แต่ไปนัดเจอกันที่โรงแรมเนี่ยนะ คนที่ทำให้รังน่าสมเพช
มาอัปเกรดอีกรอบนะฮะว่าจะได้อะไร ไหนวะ นี่ครับ
จะกลับไปได้หรือยัง หรือต้องให้คนอื่นแอบมาดูว่าคุณแย่งสามีคนอื่นยังไง เสียงอะไรอ่ะ ฮะ คุณราม คุณโบแม่คุณไปทำอะไรห้องคุณรามคะเนี่ยโอ้ยแต่บัตรสีบัตรถลอก
ก็ยังไม่เต็มนะ มันช่างยากเหลือเกินนะครับ
บอกไว้เลยอีกไม่นานเธอจะต้องไป ไม่มีวันเอาอนาคตของเขามาแลกกับผู้หญิงชั้นต่ำอย่างเธอ ถอย เขา
เต็มแล้วครับ มาลองอีกทีนะฮะ ว่าจะได้อะไร แล้วเดี๋ยวไปลองเปิดแพ็คทองดูนะฮะ อันนี้ขึ้นบ้างนะครับ ปั๊บ ค่ารวมก็จะ 50,000 นะฮะ 50,000 ทอง ได้2มาแล้วครับ เริ่มใกล้เข้ามาแล้ว เริ่มใกล้เข้ามาแล้ว นะครับ นี่นะ ขาด S แล้วก็เลข1นะครับ แล้วข้างบนเลข1เลข2นะครับ มาลองเปิดแพ็คทองดูนะ เปิดเพื่อความสนุกนะฮะ <laughs> หรือความจนก็ไม่รู้นะ ไปเคลียร์คลังก่อน มันเปิดได้กี่ที แค่2ทีนะฮะ
ข่าวดีอะไรคะ
กดขาดไปนะฮะ เราก็จะไปเปิดแพ็คนะฮะ แพ็คพิเศษสัก2แพ็คนะครับ คันหัว ไปที่ร้านค้านะครับ กดที่ร้านค้า ก็อันไหนล่ะ สุ่มใช่ไหม นี่นะฮะ จะเป็นแพ็ค200นะครับ อันนี้ มีทั้งหมด5ใบนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะ โอ้ย คีโอสตาร์เอสนะ คีโอสตาร์เอสบวก นะครับ ตามนี้เลยนะ กล่องแรกจะได้อะไรนะฮะ มาลุ้นกัน
ชีวิตเราต่อสิคะ
ปึ้ง
กฐินไม่อยากกิน
หนึ่ง หนึ่งนะฮะ ค่า2ละได้นะฮะ ลองอีกสักแพ็คหนึ่งครับ ปึ้ง 2 3 ครบแล้ววันเนี้ย 2ก็จะได้เป็นอัญมณีด้วยนะ ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าคุ้มดีนะ อัญมณี นะครับ ก็เหลือ100เพชรไว้ต่อทุนนะ อัญมณีนะครับ อันนี้ขาด1กับ2นะ โอ้ย นะครับ ก็อัญมณีก็กดรับได้เลยนะครับ กดรับปั๊บ มันจะเข้ามาอยู่ตรงไหนล่ะ อ้าวเหี้ยมันเข้าอยู่ไหนวะ
ฉันมีวันนี้ได้ ด้วยความทุ่มเทของฉัน
<laughs> ครับ
และแม่ที่ช่วยเปิดโอกาสให้ฉันได้เรียนรู้ และส่งเสริมให้ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง มอบพื้นฐานร่างกายที่แข็งแรงให้เขาตั้งแต่วันนี้ ขอแนะนำ
เปิด A บวกผมเปิด A บวก
ที่มีซินไบโอติกและ DHA 34 มิลลิกรัม
ไม่ได้นะ อ๋อ มันมีแพ็คแถมด้วยนี่ว่า ขาดอะไรบ้างวะเนี่ย มันจะแถม1แพ็คนะครับ โอ้โห ซ้ำๆนั้นเลยอะ แม่ง GM แม่งใจร้ายว่ะ จัด นี่ครับ กล่องที่จะเข้ามานะครับ ก็มาดูกันว่าได้อะไรนะครับ หือ เราได้คุมเต่าครับ โห ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ สำหรับอีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ยังไงก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ